แดดนะครับพี่น้อง ตาย <laughs> โดนนะครับผม จมไปแล้ว โอ้ ปลาตายแต่ว่าบ่ติดลูกดอกพี่น้อง โอ้ สูตรได้ยิงเนาะบัดนี้ ปลาตายแล้วครับซักลงหันแหละว่าพอลูกสองมาลงงุมนะครับผม กระโตกระใส่กระบ่ใหญ่นะครับผม บ่ลงงุมเลยนะครับเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับผม แค่บาท โดนแท้แค่ ครับปลาตัวหน่อยนะครับปลาคอ มันตัวใหญ่ครับกำลังเข้ามานะครับ กำลังเข้ามาเบิ่งนะครับ โดน เรียบร้อยครับ สักเลย ใส่สวยๆครับพี่น้อง ปลาช่อนอาบแดดครับผม กำลังได้ยินเสียงลูกดอกนะครับผมกำลังมาเรื่อยๆนะครับ นี่จังเลยครับพี่น้องปลาหันหน้า โอ้ ตัวหนึ่งหัน หันหน้ามานะครับพี่น้อง ปลาอยู่ค่อนข้างลึก เพื่อกับบ่ได้นะครับ เพื่อกับติดไม้นะครับผม หมองเพื่อบ่มีนะครับผม เสียงดู โดนครับ เสียงดูก็โดนเลย เขาหัวพอดีเลยนะครับ น็อก กับที่ โอ้ น็อกเลยนะครับพี่น้อง หันหน้ามา นี่นะครับ เอาตรงหัวเลยนะครับ สุดยอดครับ รอจนได้นะครับผม ดูคนละฝั่ง โอ้โดน โดนพี่น้องใส่ ตัวที่ใส่โลอยู่บ่พี่น้อง ไปละ โดนอยู่นะครับ มาแล้ว โอ้คนละฟังนะครับผม <laughs> น่าที่ใส่รู้นะครับจุดน็อกเลยนะครับผมบอกขยับ อ้าวสวยงาม โอ้โอ้ เอาแล้วงานเขาเลยบัดนี้ ยุ่งแล้ว <laughs> นี่นะครับโอ้ ใส่สวยนะครับ อยู่คนละฟังนะครับผมโอ้นะครับพี่น้องไกลเติมนะครับ โอ้โอ้อย่าดิ้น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 พอแล้ว นี่นะครับใส่ปลา หมันๆครับสุดยอด ง่ายไหมนะครับพี่น้อง หลังจากยิงไปแล้วนะครับเดี๋ยวควม สะพานนี้นะครับเออเออเออ นี่ปลาอยู่ตลอดน้องพี่น้องนะครับ นี่นะครับเห็นปลาขึ้นอยู่นี่นะครับ เป็นคลองลงมานะครับมาหัวใหญ่นะครับ เป็นตะจอบบ่พี่น้อง หาจอบอยู่นะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งจักคราวนะครับคันบ่มีตัวจังใดก็จังสิย้ายหมายนะครับผม เดี๋ยวลองเป่าเบิ่งนะครับพี่น้อง พี่น้อง โอ้โดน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 เฉยนะครับพี่น้อง โดนนะครับโดนโดนโดน ไปแล้ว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  นอนในอุ้มนะครับ มา เขาหางนะครับ ใส่สวยนะครับใส่สูสีกันกับตัวนั้นนะครับ นี่ ตัวที่สองนะครับนอนในอุ้มนะครับ เป็นปลาช่อน อาบแดดนะครับผม ตัวที่สองนะครับโอ้ เล่นนั่งคุกเข่ายิงนะครับพี่น้อง นี่นะครับใส่ ใส่กระสวยเลยนะครับผมกับ นะครับลูกดอกหัวพอกนะครับผม หัวพอกเจ็ดเซนนะครับ ซื้อมาแบบเจียเองนะครับพี่น้องเอามาเจียเองนะครับเพราะใส่อยู่นะครับผม ถือว่ายิงดีเลยนะครับ เดี๋ยวขอเจ็บปากกันนะครับผมสุดยอด หัวกระเจอเลยนะครับ โดน หันหลังสิ ปลาหันหลังนะครับ โอ้ยหลุดซะเนาะ ปลายังบ่หรอพี่น้องยังอยู่ นี่ครับอืม คือหลังขดหัน หลังขดก็เอาคือเก่านะครับพี่น้องปล่อยไปกับบ่รอดนะครับ ก็บ่ได้เบิ่งแล้วนะครับว่าหลังพิการนะครับ บ่เป็นหยังครับเอาคือเก่านะครับพี่น้อง อุ้มใหม่พี่น้อง โดด โดด โดดอีกแล้ว ลอยขึ้นนะพี่น้อง เห็นหัวอยู่ใน อุ้มใหม่นะครับ โดนใส่เนาะย่างไปเบิ่งกัน นี่นะครับหลี่อยู่ในผักตบนะครับโอ้ใส่ไงตัวพี่น้อง โอ้เขา กระดูกนะครับขอตัวนะครับ นี่นะครับโอ้ใส่สวยนะครับ คอแขนนะครับผม นี่นะครับ ใส่สวยครับผมเขาขอต้อนะครับผม โอ้สุดยอดอีหลี ถึงกับเปลี่ยนสีเลยนะครับ หมันๆครับผม สรุปว่าไม้นี้นะครับผม ได้แต้มหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับแต้มพ่อลูกสองถิ่มลงไว้ข้างล่างนะครับ อยู่กับรองเท้านะครับ ลมมาแล้วครับพี่น้องลมมาแห้งแล้วก็ฟ้ากำลังครึ้มนะครับผม เดี๋ยวย้ายไม้กันเลยนะครับผมเดี๋ยวย้ายลงไปข้างล่างนะครับ ย้ายไม้กันเลยครับผม ปลาขึ้นมาจิบไวๆเลยนะครับเลยปรากฏว่าทันนะครับ แต่ว่าโดนปลาอยู่นะครับ โอ้ปลาที่ขาดแล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ เขากำกำอยู่นะครับผม มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องอยู่นี่แต่ว่าพ่อลูกสองยิงบ่ทันนะครับ ขึ้นหัวอยู่นะครับผม ขึ้นมาจิ๊บเราลงเลยนะครับ พ่อลูกสองเลยบ่ทันนะครับผม เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับผม ปลาลงลึกแล้วโอ้จิบนะครับ โดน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  โดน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  โดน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 นะครับโดนโดน เว้ย คนสองมาเป็นบ่ถือนะครับพี่น้อง ใส่สวยอยู่นะครับ โอ้ ใส่สวยครับ ติดบ่ไหลนะครับพี่น้องลงเอากัน ขาดเนาะอย่าขาดเด้อ พันเดียว พันเดียว เดี๋ยว ลงเอาเลยนะครับผม เดี๋ยวเมียนปืนกันนะครับพี่น้องรถเหยียบ นี่นะครับใส่ปลานะครับ กัดง่ายอยู่นะครับพี่น้อง ลงไปเอาแล้วครับก็ไปใส่เสื้อผ้ากันนะครับขอเก็บปลากันนะครับพี่น้อง นี่ครับใส่ เก็บปลาก่อนครับ ได้เวลากลับแล้วนะครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปรุ่นแต้มนะครับอยู่ เอ่อ เฮือนนะครับผมพี่น้องนะครับจะมีอยู่ในถังนี้นะครับผมเดี๋ยวก็อยู่หน้าตะกร้านะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เฮือนนะครับผม ครับฟังกสิกลับแล้วนะครับค่ำแล้วนะครับ กลับฮอดบ้านแล้วนะครับพี่น้องนะครับผม นี่เป็นแต้มนะครับ ปลานะครับผม ได้นี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองแต้มสิบสามแต้มครับ ปลา นิดหน่อยนะครับผม นี่นะครับ เอ่อ ซุ้มใหญ่นี่พอลูกสองกันมันมันบ่ทันไต่นะครับก็สิเอาไปให้พี่สาวนะครับ กับแม่นะครับผม พอลูกสองก็สิกินซุ้มน้อยๆนี่นะครับซุ้มไต่นี่นะครับผม ที่เฮ็ดปลาแดดเดียวไว้นะครับผม นะครับ มื้อนี้หมันนะครับพี่น้องนะครับผมมื้อนี้หมันก็ซุมื้อนะครับ ปลาเพิ่งลอยนะครับ เพราะว่า อ่าลมกำลังลมหนาวนะครับ ผม ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ผมก็ อ่าออกหมายยิงปลาคือเก่านะครับ ผมหาแนวอย่างแนวกินนะครับ ผม ก็พอได้มาเป็นกับข้าวนะครับ ผม อยู่เฮือนอยู่ซันนะครับ ผม ครับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ผมฝากพี่น้องนะครับ อ่ากดกระดิ่งนะครับ ผมกดติดตามนะครับ ผม เพื่อเป็นกำลังใจพ่อลูกสองบ้านดอนคือเก่านะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องนะครับ ผม ไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ